สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับบนบาซ่าครับ วันนี้ก็กลับมาพูดคุยนะครับ ในหัวข้อ ทำไมเชสนี่ถึงไปได้สวยกับบาซ่านะครับ ส่วนตัวผมนะครับขอเล่าจากมุมมอง จากที่ได้ดูได้ติดตาม เชสนี่มาสักระยะแล้วนะครับ หลังจากที่เขาย้ายมาร่วมทีม barcelona นะครับ ก่อนที่จะไปเล่าถึงตรงนั้นย้อนกลับไป เหตุผล เริ่มต้นก่อนว่าทำไมเขาถึง มีโอกาสได้ย้าย มายัง barcelona ก่อนหน้านี้เขาเป็นผู้รักษาประตูของ ยูเวนตุสนะครับ และก็ แขวนสตั๊ดไปเมื่อช่วง ต้นปีที่ผ่านมาปี 2024 แล้วก็ไม่ได้ลงสนามเลย คราวนี้ ดันเป็นช่วงที่สเตอร์เกนนะครับมีอาการบาดเจ็บที่เข่าพอดี จนต้องได้รับการ เข้ารับการผ่าตัดพักยาวเลย จนถึง ตอนนี้ยังไม่กลับมา ฝึกซ้อมเลยครับสำหรับสเตอร์เกน แล้วในช่วงนั้นมันก็มีข่าวว่าบาร์ซ่าสนใจเซ็นผู้รักษาประตูคนนั้นคนนี้เยอะแยะนะครับแล้วก็มันก็จะมี list รายชื่อของ เจ้าเชสนี่ขึ้นมา แล้วก็ท้ายที่สุดก็เป็นเชสนี่ที่ เข้ามา เป็นผู้รักษาประตู ฉุกเฉิน ของบาร์ซ่านะครับ ในช่วงแรก ก็จะเป็น ฮันซี่ฟลิกก็จะใช้อินยากี้เป็นย่าคอย เฝ้าเสาก่อนซึ่งผมมองว่า ในช่วงนั้นเป็นย่าก็ทำผลงานได้ดีมากๆเลยครับ ไม่ถือว่า แย่แล้วก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆดูมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากนั้นมาเมื่อช่วง ถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็น ปลายปีหรือไม่ก็ต้นปีนี้ เป็นแมตช์ เอลกลาซิโกที่เตะที่ซาอุเป็น นัดชิง ฟุตบอลถ้วย สเปนิชซูเปอร์คัพ วันนั้นเหมือนมีข่าวมาว่าตัวเป็นย่าเองเหมือนน่าจะมี เรื่องอะไรสักอย่างแล้วแบบทำให้ มาสาย มาสายแล้วคราวนี้ ตัวของฮันซี่ฟลิกอ่ะเขามีกฎว่า ถ้านักเตะคนไหนมาสายเขาจะเหมือนมีการทำโทษอะไรบางอย่างให้เป็นตัวสำรองหรืออะไรแบบนี้ครับหรือ drop ไว้ ไม่ให้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ซึ่งอินยากี้เปนย่าก็ ถูก drop ไปแล้วก็ เป็นเชสนี่ที่ได้โอกาสลงมาเฝ้าเสาซึ่งทำผลงานได้ดีมากๆเลย แล้วก็พาทีมคว้าแชมป์สเปนิชซูเปอร์คัพมาได้ด้วยการเอาชนะเรอัลมาดริด แล้วก็หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็จะเป็น เชสนี่ที่เฝ้าเสามาโดยตลอด ย้อนกลับไปที่คำถามแรกก็คือทำไม เชสนี่เขาถึงไปได้สวยกับบาร์ซ่าก็คือ ส่วนตัวผมนะ จากที่ติดตามมาตัวของเชสนี่ครับสไตล์ของเขาอ่ะ ผมมองแบบนี้ถ้าเปรียบเทียบกันกับอินยากี้เปนย่าหรือแม้แต่มาร์คอันเดร แทร์สเตเกนเองเชสนี่จุดเด่นของเขาอีกลูกหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่ได้สังเกต คือ การวิ่งออกมานอกกรอบเขตโทษแล้วตัดบอล อย่างเช่นสมมติแบบ คู่ต่อสู้แบบ ยิงบอล direct ข้ามมาอย่างเงี้ยข้ามกองหลังเพื่อแบบ ให้ปีกหรือกองหน้าแบบทะลุ กับดัก แล้วก็พุ่งเข้าไปยิงอย่างเงี้ยจังหวะแบบเนี้ยเชสนี่จะออกมา ตัดได้ค่อนข้างดี นะจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับแล้วก็มันจะสอดคล้องกันกับรูปแบบการเล่นเดี๋ยวผมจะเล่าในช่วงถัดไปก็คือ ตัวของเชสนี่จุดเด่นตรงนี้เขาทำได้ค่อนข้างดีแต่คนจะไปโฟกัสไอ้เรื่องความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆซึ่งผมมองว่ามันก็เข้าใจได้ว่าด้วยชื่อชั้นสไตล์การเล่นของเขามันมี ลักษณะความผิดพลาดแบบนี้เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับก็อาจจะติดภาพตรงนั้นได้แต่ว่า ในวันที่ผีเข้าเขาก็เหนียวไม่แพ้ใคร คราวนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบ จากเชสนี่คือ ผมรู้สึกว่าเขาให้ความรู้สึก feeling เหมือนวิกตอร์ บาลเดส ให้ความรู้สึกตรงนั้นแบบไหนก็คือ 1 วิกตอร์ บาลเดสเนี่ยจะเป็น ผู้รักษาประตูที่ออกมาตัดบอลแบบ1ต่อ1ได้ค่อนข้างดีซึ่งเชสนี่ที่ผมเล่าไปเมื่อกี้เขามีจุดเด่นด้านนี้ที่วิ่งออกมาแล้วตัดบอล จุดนี้จะเป็นจุดเด่น เหมือนกับวิกตอร์ บาลเดส 2 คือ การเซฟในลักษณะที่เป็นลูกยากๆอย่างเงี้ยเชสนี่ มีให้เห็นอยู่บ่อยๆเป็นเหมือนลูกผีเข้าอ่ะ บาลเดสกับเชสนี่เนี่ยจะเหมือนกัน 3 ลูกจุดโทษ บาลเดส เชสนี่ เป็นผู้รักษาประตูที่เซฟจุดโทษได้ดีนะครับ แล้วก็ไทยอีกอย่างหนึ่งที่ เราจะเห็นว่ามันเหมือนกันจนอาจจะมากจนเกินไปหรือเปล่าก็คืออาจจะมีช็อตผิดพลาดเล็กๆน้อยๆให้เราได้เห็น แต่ว่า โดยรวม ผมมองนะ การใช้เท้าดีใช้ได้ การเซฟเยี่ยม เรื่องของการเซฟจุดโทษไม่มีปัญหา แล้วก็ ตัวของการตัดบอลทำได้ค่อนข้างดีครับ นี่คือ ความเหมือน ที่มันส่งผลดีต่อทีม ด้วย ตัวของเชสนี่แล้วก็ วิกตอร์ บาลเดสอ่ะ เขา มีลักษณะสไตล์การเล่นแบบเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเหมาะกับทีมแล้ว อย่าลืมบาซ่าในยุค ไม่ว่าจะเป็นปี 2010 ในช่วงที่วิกตอร์ บาลเดสเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่ง และก็เชสนี่ในยุคของฮันซี่ฟลิก กองหลังบาซ่าดันสูง ยิ่งฮันซี่ฟลิก กองหลังบาซ่ายิ่งสูงดันสูงมากๆนะครับ แล้วเราจะเห็นได้ว่ามันมีช็อตแบบนี้ค่อนข้างบ่อย การที่เราดันลายสูงแล้วผู้รักษาประตู ไม่มีความสามารถในการออกมาตัดในลูกที่เป็น วิ่งออกมาเป็น เหมือนนอยเออร์ sweeper keeper ครับนะ ถ้าไม่มีความสามารถด้านนี้ทีมจะเสียเปรียบมากๆ ไม่ต้องไปนึกถึงใครไหนไกลเลย ยกตัวอย่างสเตอร์เกนครับ สเตอร์เกน ดี ครบ ทุกๆด้าน เซฟจุดโทษได้ รับดี ใช้เท้าเยี่ยม นะแต่สเตอร์เกนมีจุดอ่อนด้านนี้สำหรับผมนะ อันนี้คือจากประสบการณ์ที่ผมดูมาแล้วก็วิเคราะห์วิจารณ์จากความรู้สึกของผมเอง ผมมองสเตอร์เกนเขามีปัญหาด้านนี้ เหมือนเวลาเข้าออกไม่ค่อยสุดเขาลังเล แต่เชสนี่กับเบลเดส DNA คล้ายๆกัน เขาชอบวิ่งมาให้สุด ถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออก ลองย้อนกลับไปดูครับวิดีโอของเบลเดส แล้วก็ลองเปรียบเทียบกันกับเชสนี่ แล้วเพื่อนๆจะเห็นเรื่องของลูกการตัดจังหวะแบบอย่างเงี้ย ทั้งสองคนจะทำได้ดี ลองเปรียบเทียบดู ก็อย่างที่บอกไปทั้งสองคน มันค่อนข้างที่จะ เหมาะกับสไตล์การเล่นที่ กองหลังดันสูง พอกองหลังดันสูง มันก็จะตี scope ในการเล่นหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นการ pressing เองหรือการ บีบกดดันคู่ต่อสู้มันจะทำได้ดีมากขึ้นแล้วมันก็จะสะท้อนให้เห็นว่าในสนามเราอะรูปแบบการเล่น นักเตะเรามีความเข้มข้น ในการ pressing ที่ดี เพราะอะไร เพราะว่าเราจำกัดพื้นที่การเล่นของ คู่ต่อสู้ให้มีพื้นที่เล่นน้อย แล้วเปิดหลังลายให้มากขึ้น แล้วก็ใช้ประโยชน์จาก ผู้รักษาประตูที่มี ความสามารถด้านนี้เข้ามาช่วย มันก็เลยทำให้ทีมมันลงตัว เป็นในลักษณะที่ว่าทีมเรา เล่น High Press Heavy Pressing นู่นนี่นั่น แล้วก็ตัดบอล เคาน์เตอร์ได้อย่างรวดเร็วทันที แล้วก็มี ผู้รักษาประตูคอยช่วยปัดกวาดในจังหวะแบบนี้ สำหรับตัว เชสนี่ผมมองแบบนี้นะครับว่า เขาจะช่วยเราได้ แล้วก็ ผมบอกเลยถ้าเป็นสเตเกนกลับมาผมก็มองว่า เป็นการ แย่งชิงตำแหน่ง ของไอ้สเตอร์เกนเนี่ยผมว่ายากขึ้นกว่าเดิมมากๆเป็นคู่แข่งคนละเบอร์เลยกับอินยากี้เป็นยา แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เชสนี่เข้ามาตอบโจทย์ในจุดที่สเตอร์เกนขาดหายไปได้แบบดีมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นการกลับมาของสเตอร์เกนจะต้องพยายามทำอะไรให้มากกว่าเดิม ทำ จังหวะแบบนี้ให้ดีขึ้น เพื่อที่ว่าจะได้กลับมายึดมือหนึ่งยาวๆอีกครั้งหนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับความคิดเห็นของผมสำหรับ ตัวของเชสนี่ว่าทำไมเขาถึง ไปได้ดีพาทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในช่วงนี้ ฤดูกาล 2024-2025 กับบาร์เซโลนาทั้งที่เจ้าตัวเองแขวนสตั๊ดไปแล้ว แล้วอยู่ๆกลับมา ฟอร์มเทพเฉยอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาดูครับลองพูดคุยกันดูเพราะว่าคลิปนี้หาเพื่อนคุย ลองพิมพ์มาดูว่าคิดเห็นยังไงกับตัวเชสนี่ หรือแม้แต่วิกตอร์ บาลเดสว่าที่ผมเล่าไปมัน ดูเปรียบเทียบแล้วมันเหมือนกันจริงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย หรือสเตอร์เกนดีกว่าหรือควรให้โอกาสเป็นย่า มากขึ้นกว่านี้ไหมอะไรแบบเนี้ยครับก็ลองคอมเมนต์มาดูส่วนตัวผม มองแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ